สิ่งที่เรารู้อะค่ะเรื่องเกี่ยวกับสรรพากรอะมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกับการทำกิจการ อย่าคิดว่ามันไม่สำคัญ อย่าไว้ใจใครนอกจากตัวเองในเรื่องสรรพากร
แจงเจอมากับตัวรู้ดีเลยอะ
จริงๆรู้ดีรู้จุกในอกเลยใช่ค่ะเลยตัดสินใจมาแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่นวลเราได้ข้อมูลตรงนี้ไปเพื่อศึกษาเป็นตำราอ่านในชีวิตเรียกว่าตำราชีวิตในการดำเนินธุรกิจซึ่งเราไม่มีใครมาสอนแม้แต่อาจารย์เรียนมาสี่ปีก็ไม่มีใครมาสอนหนูก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะไม่รู้กันด้วยซ้ำกฎหมายข้อนี้เรารู้หลักแล้วเราไม่กลัวแล้วเรารู้กติกาซึ่งกันและกันว่าเราต้องปฏิบัติยังไงกับสรรพากรและเรารู้ว่าเราต้องจ่ายภาษียังไงคุณนะรู้ดีที่สุดว่าคุณโดนอะไรอยู่ ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเจ้าของกิจการไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราแต่ถ้าคุณอยากหยุดเสียตังค์ที่มันไม่ควรเสียคุณควรรีบมา พี่นวลมาแก้ไขช่วยผู้ประกอบการให้พ้นจาก วิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตให้พ้นภัย ใช่แจงกล้าพูดคำนี้เลยว่าแจงพ้นแล้วแล้วแจงเชื่อว่าภาษีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คนกลัวถ้าคุณรู้คุณไม่ต้องกลัวใครเอาง่ายๆอ่ะพูดในฐานะผู้ประกอบการการมาเรียนภาษีเนี่ยเราก็หวังแค่เรียนภาษีนะแต่พอเรามานั่งคุยเราได้ connection นะคุณการที่มาพบปะหรือว่าการมาเรียนรู้อะไรที่ศึกษาเพิ่มเติมในชีวิตเนี่ยมันได้รู้หลักแล้วมันได้แก้ไขปัญหาในชีวิตคุณอาจจะเกิดก็ได้หรือคุณอาจจะไม่เกิดก็ได้ แต่แนะนำอะถ้าคุณยังไม่เกิดนะว่าคุณโชคดีมากในการทำธุรกิจคุณมาเรียนรู้เพื่อให้คุณรู้ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเกิดแล้วอะไม่มีใครฉุดคุณได้หรอกนอกจากตัวคุณลุกขึ้นมาฉุดคุณขึ้นมาเองแล้วคุณก็มาเอาเชือกอย่างพี่นวลเนี่ยฉุดคุณขึ้นไป โหนานมากดูพี่นวลนานมาก จนจนวินาทีสุดท้ายที่เราโดนวิกฤตในชีวิตหนักๆอ่ะสิ่งแรกที่เราเห็นคือเราเราต้องโทรหาพี่นวลอ่ะแต่เราคือว่าติดต่อทาง inbox เลยอ่ะแล้วก็แบบว่าวินาทีนั้นคือโอนตังจองเลยอะแบบว่าเราต้องให้พี่นวลคนนี้แหละช่วยเราแล้วไม่งั้นแบบกูตายแน่อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้มานั่งอวยมาไกลจากยะลาเป็นพันๆกิโล เพื่ออยากรู้ว่าเนี่ยของจริงไหมและสุดท้ายก็ของจริงจริง ถ้าคุณอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างเก้งกังอยู่อย่างเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายคุณก็จะจนทั้งชาติแล้วคุณก็จะโดนเอาเปรียบทั้งชาติ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณตัดสินใจมาคุณเชื่อเหอะเงินที่คุณเสียไปเล็กน้อยมากถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของกิจการที่ไม่ให้ใครมารังแกคุณได้ในธุรกิจควรมา